นะพี่เคนวันนี้เรามีภารกิจไปปราบเจ้ามังกรกันอีกแล้วนะ
ไหนเจ้ามังกรอยู่ไหนวะพ่อเคนพร้อมจะไฟแล้ว
นี่ไงอยู่ตามเกาะนี้เลยเราต้องไปตาม
โอ้โห
dungeon พวกนี้นะ
ตัวละเกาะเลยเหรอ
ใช่ dungeon พวกเนี้ยมันก็จะมีมังกรแต่ละธาตุอยู่ด้วยแหละ
ว้าโอ้ยเยอะขนาดนี้พี่เคนกลับบ้านนอนได้ไหม
ไอ้อย่าเพิ่งถอดใจดิและนี่ก็จะเป็นแผนที่ที่เราต้องไปตามเกาะ dungeon พวกนี้ตัวแรกเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปเจอกับมังกรตัวอะไรกันนะเอามาลองลุ้นกันเนาะ
โอ้โหเกาะเบลเลอร์เลยอะฝั่งกันนู้นน่ะ
ซึ่งเราเนี่ยก็ได้เตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นการ enchant ชุดเกราะหรือว่า enchant อาวุธต่างๆนะไว้สำหรับปรับมือกับมังกรนะนะ
ไปขึ้นเรือเลยรัดเข็มขัดเลยนะน้องสาวไปแล้วนะยักษ์ฮ
เราไปูเกาะข้างหน้ากันก่อนนะ
เดี๋ยวดูซิว่าเจ้าพ่อมังกรจะโหดขนาดไหนกันนะเรา enchant ชุดเกราะมาตั้งเต็มยศขนาดนี้
เฮ้ยเราเป็นไวกิ้งนะกลัวอะไรอ่ะมีความเสี่ยงเป็นอาชีพอยู่แล้ว อะไรพี่เคนอันนี้แหละเขาบอกว่าเป็นถ้ำมังกรดินนะเพราะว่าลักษณะของเกาะเนี่ยมันจะเป็นพื้นหญ้าทั้งหมดอะเนาะ
จริงด้วยจริงด้วย
นี่มันอยู่ในถ้ำพี่เคนไม่รู้ว่ามันตื่นอยู่หรือเปล่าอ่ะ
โอ้โหตัวมันจะใหญ่ขนาดไหนกันนะเนี่ยเอออ้อม save กันดีไหม
เอา safe zone ก่อน safe zone ก่อนเดี๋ยวจะตุยเย่
<laughs> เพื่อ จะตุยนะ <laughs> ชีวิตไม่ค่อยปลอดภัยเนี่ย
<laughs> เข้ามาก่อนเร็วหุ้ย
ไหนอะเจ้ามังกรน่ะเอ้ยมันมาแล้ว
พี่เคน มันมาแล้ว
โอ้ย
มังกรดิน
จริงด้วย
โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยมันพูดได้ด้วยอ่ะ
เอ้ยพี่เคนทำไมมันพูดได้ด้วยอ่ะเฮ้ยมันไม่ธรรมดาเนี่ย
โอ้ยดูเขี้ยวมันสิอ้อม
เขาบอกว่ามันมี skill ไว้นะพี่เคนต้องระวังดีๆนะมันไม่ได้กัดได้อย่างเดียวนะมันยิง skill ใส่เราได้ด้วย
<laughs> ยิงเลยยิงเลยยิงเข้าไป
ไอ้เราไม่กลัวหรอกนะเรา enchant อาวุธเก่ามาเต็มที่แล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจมันมาแล้วไม่กลัวไม่กลัวแต่มันมาหาพี่เกณฑ์แล้วเดี๋ยว
ระวังมันกัดอุ้ยมันกัดมันกัด
เฮ้ย น้อยเนี่ยเจอดาบหน่อยนี่นะนี่
อุ้ยมันงับมันงับไป
นะ เฮ้ยอ่ะ
มันงับมันงับเราเฮ้ยระวังระวัง
โอ้โหกัดแรงเหมือนกันนะเนี่ยนี่ขนาด enchant มาเต็มยศเลยนะ
เขาถึงได้เตรียมแอปเปิลทองมาถ้าไม่มีแอปเปิลทองก็ตายไปนานแล้ว
โอ้โห นี่พี่เคนก็ว่างั้นแหละ
<laughs> มันตีแรงมากเลยนะ
เอาไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเปลี่ยน skill หรือเปล่าวะระวังระวังนะเฮ้ยมันยิงมันยิง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรมันพ่นอะไรมาโอ้โหตายแล้ว
เฮ้ยมันยิงบล็อกทรายมาใส่เรา
โอ้โหรัวๆเลย
นี่ระวังระวังจมทรายนะ
โอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยมันยิงใส่เขาแล้ว เฮ้ยมันอย่างโหดอะตัวเนี้ย
เจ็บซิบซิบเลยอ่ะ
เฮ้ยระวังมันจะตายแล้วพี่เคมันจะตายแล้ว
แน่จริงก็อย่าหนีดิ
เฮ้ยมันจะลงมากัดนะระวัง
เฮ้ยมันทำท่ามาอีกแล้วอ่ะ
ทำไมเหรอเฮ้ยมันจะตายยังอ่ะ
เออเออเออมันทำอะไรอ่ะว้าวโหจมดินเลยโอ้โดนฝังด้วย
โอ้ยโอ้โห เฮ้ย มันสแมัชพื้น
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้หายใจไม่ออก
มันจะฟังแล้วทั้งเป็นเฮ้ยตัวนี้มันโหดนะดูดิโอ้มันดุอ่ะ
อุ้ย skill มันสวยจุง
เฮ้ยยังไงก็ต้องปราบมันให้ได้เอาให้มันนอนแอ้งแมงเลย
เพิ่งปรับอ้ำเก็บไว้ดู skill ก่อนเดี๋ยว
<laughs> เฮ้ยพี่เคนมันแอ้งแมงไปแล้ว
เอาไงเงือบเลย
เฮ้ยมันยอมแพ้แล้วพี่เคนถ้าเราปราบมังกรได้เนี่ยเราจะสามารถขี่มันได้เนาะแต่ว่าต้องเรียกมันมานะเอาล่ะเดี๋ยวให้มันพักผ่อนกัน
อ้าวเขากลายเป็นพวกเดียวกับเราแล้วเหรอ
แล้วเดี๋ยวเรียกมันกลับมา ใช่มันเป็นพันธมิตรกับเราแล้ว
ว้าดีจุงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะน้อง
เราสามารถใช้งานมันได้ตลอดเลยนะแต่ว่าตอนนี้มันขอตัวไปนอนกันแล้ว <laughs> เฮ้ยดูดิดูท่าวับของมันดิยังสวยดูดิไปละไปละ
ไปซะแล้ว
ชวิง
อุ้ย อะไรอ่ะ มันมีอะไรร่วงลงมาด้วยอ่ะ
อ๋อคล้ายๆกับโทเทมอะนะคล้ายๆกับแบบว่าเป็นพวกคริสตัลเรียกมังกรน่ะ
อ๋อแท่นบูชาอัญเชิญมังกร
ใช่คล้ายๆกับโทเทมอัญเชิญมังกรมาหาเราอีกรอบอ่ะเพราะว่าถ้าเราต้องการจะขี่มันเนี่ยต้องใช้อันเนี้ย summon มันออกมาเนาะโอเคแล้วก็จะลอง summon กันดูแม่แต่ว่าต้องไป summon นอกถ้ำนะลองดูตรงนี้นะนี่เราก็จะใช้ Earth Dragon นี่แหละเรียกมันออกมาออกมายังออกมายังมาเป้ามาเป้าเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยมาแล้วอุ้ยมาจริงๆด้วย <laughs> ไม่ได้โม้เนี่ย
เอ้ยเรียกปุ๊บมาปั๊บเลยอ่ะ
ว่าดีจุง
เออใช้ได้ใช้ได้ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไป dungeon ต่อไปกันเนาะ
เอาเฮ้ยใช้ไม่ได้แล้ว <laughs> พี่เคนไม่มีให้ขี่เดียว
มันยังมีแค่ตัวเดียวพี่เคนพายเรือไปก่อนนะ
รอด้วยเขาก่อหางไปหน่อย
ไม่ได้มานั่งได้คนเดียว
โอ้ตัวตั้งใหญ่งกจุง
เดี๋ยวเราจะต้องไปเกาะต่อไปกันต่อนะเกาะต่อไปเนี่ยไม่แน่ใจมันคือเกาะอะไรนะขอไปดูข้างหน้าก่อนกันแล้วกันเกาะสีดำๆนะเหรออืมมีลมพายุรุนแรงนี่แหละท่าทางจะเป็นมังกรลมมะเนี่ยไอพี่เคนเราต้องเจอกับมังกรลมแน่ๆเลยอะ
มาแล้วมาแล้วเป็นไงมั่งโอ้โหลมแรง
เพราะว่าดูจากข้างบนอะลมมันแรงมากเลยอะ
อุ้ยสุดยอดนี่มันพายุไต้ฝุ่นหรือยังไงกันเนี่ย
เดี๋ยวเขา safe zone เตียงกันนะ <laughs> โอเคจ้ารออยู่แถวนี้กันนะจ้ามังกรโอเคพี่เคนถึงไหนแล้ว
มาแล้วมาแล้วถึงแล้ว
มาแล้วทางนี้ทางนี้หุ้ยปลาหมึกปลาหมึกหน้าตาเหมือนเอเลี่ยนเลย
โอ้ยน่ากินจุง
ไอ้กินไม่ได้นะมีแต่หมึก <laughs> อย่าพังอย่าพังอย่าพังกินนี่นี่พี่เคนไปข้างล่างก่อนเร็วถ้าหิวก็กินแอปเปิลทองไปก่อนนะมีเยอะแยะ
อ้าวเหรอ <laughs> แย่จุง โอ้โหเนี่ยนี้เป็น
It's been a while since anyone has been bold enough to challenge me.
ศูนย์กลางของลมพายุเหรอเนี่ย เฮ้ยมาแล้ว อ้าว
If you had any sense, you would have realized Dragon Slayers died out for a reason.
เฮ้ยตัวเองเป็น เพศไหนเนี่ยเพศ หญิงหรือเพศชายเนี่ยเฮ้ยนั่น เป็นผู้หญิงเฮ้ย
It's too late for you now.
มันคือมังกรลม
โอ้สวยจุงดูสิโอ้โหบินไวด้วย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคนถ้าทางมันดุเนี่ยดูดิมันเรียกลมได้
มาแล้วก็ผือปีกมาแล้วเออลงจอดแล้วเนี่ยเฮ้ยท่าอะไรอ่ะเออวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เฮ้ยระวังกัดอุ้ยฉกฉก
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะนี่นี่นะนี่นะนี่นะฉกแล้วฉกแล้วนี่ฉกกลับฉกกลับไม่โกงนี่นะ
ฉกเป็นงูเลย ระวังระวังนะพี่เคนมันตีแรงนะ
อู้อู้ไม่กลัวหรอกพี่พี่เคมีแอปเปิลทองเฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยครึ่งหลอดละครึ่งหลอดแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยน skill แล้วอุ้ยระวังนะระวังนะ
ไหนดูซิมังกรลมจะขนาดไหนกันเชียวโอ้
โอ้ยเรียกลมพายุเฮอริเคนได้
โห ตายแล้วเฮ้ยเยอะด้วย
เออเออเอออู้
เฮ้ย slow falling ก็ไม่มีว้า
เออเอ้ยอ๋อไม่ได้เตรียมยามา
โอ้โหตายแล้ว
เออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เยอะไปมุย
<laughs> อุ้ยเสกได้รวยเหรอเนี่ยอุ้ยอย่างนี้จังหวะนี้ต้องรีบยิงมาแล้ว
อันนี้ก็โหดเกินเดี๋ยว
ใช่โหดเกิน
เมื่อกี้พี่เคนล้อเล่น <laughs> หยุดยิงก่อนโอ้ตายแล้ว
โอ้ยต้องมีแอปเปิลทองนะเนี่ยถ้าไม่มีแอปเปิลทองเนี่ยอยู่ยากนะเนี่ยเฮ้ยพี่เคนมัน
I'm surprised you even lasted this
จะตายแล้ว
มาแล้วเออเออวิ
long.
แรงมือหน่อยแล้วโอ้
ท่าใหม่โอ้โหพายุรอบตัวโอ้ไหลมาแล้วว้าแย่แล้ว
ย โอ้ โอ้ปลิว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 
โอ้โหลอยสูง ด้วยอ้าวหาย
Not give in any.
เอา
เงือบเลย
ยอมแพ้เหรอนี่ในที่สุดเราก็ได้มามาเป็นลูกสมุนแล้ว
I obviously underestimated your strength. If you call
นอนสบายเชียว
<laughs> แต่ว่าตอนนี้ต้องให้เขาไปพักผ่อนก่อนนะให้น้องไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวให้เรียกน้องกลับมาอีกรอบกันแล้วกันเนาะนี่น้องไปแล้วชวิงไปอีกแล้วพี่เคนคาชิงคาชิงขายิ้มไงดี
ไปดีมาดีนะ ไม่มีตังค์แล้วสิ้นเดือนเหมือนขาดใจ
สิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจเหรอ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
โอ้ยกลับมาแล้วเหรอไวจุงจะไปทำไมเนี่ย
นี่น้องมาแล้ว นี่น้องเอียง
I've been looking forward to
คอได้ เอ้ยน่ารักอะพี่เคนดูดิ
มาถึงเวลาแล้วที่พี่เคนจะขี่มังกรบ้างมังกรดินออกมาเลย ฮ่าฮ่า
แล้วก็มังกรแต่ละตัวเนี่ยเราสามารถให้เขายิง skill ออกมาได้ด้วยเนาะเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องเก็บเขาไว้ก่อนนะ
ก็เจ้ามังกรมันสู้กันเองไม่ได้อะพอเข้าเขตมังกรตัวใหม่ปั๊บแล้วมังกรตัวเก่ามันจะหายไปเลยดูดิ
ใช่เนี่ยแหละมันเป็นอย่างนี้เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเราต้องสู้ด้วยตัวเองนะเพราะว่าในเกมเนี่ยเขาต้องการให้เราสู้ด้วยตัวเองไม่ต้องการให้มังกรเนี่ยมาตีกันก่อนนะ
ว้ามังกรหายอีกแล้ว
เฮ้ยพี่เคน Nether Dragon
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> แม่เตรียมใจเลยตัวอะไรนะ
มังกร Nether เหรอ
ตุ้ยนุ้ยไปแม่
เออน้องอ้วนนะเนี่ยดูดิน้องจำมั่มมาเนี่ย
น่ารักจุง
ดูหางน้องดิ เฮ้ยหางมันเหมือนอะไรอะพี่เคน
หางยาวๆเหมือนงูเลยเนาะ
หางเหมือนงูเลยเนาะเฮ้ยดูดิ
เฮ้ยมันก็ไม่ค่าขนาดไหนละมั้งโอ้ยมาแล้วโอ้โห
เออมันยิงลูกไฟมันยิงลูกไฟได้
ยิงรัวๆเลย <laughs> เดี๋ยว
เฮ้ยมันเป็นญาติกับเกตหรือเปล่าเนี่ยโห
โอ้ยพ่นไฟด้วย
มันพ่นไฟก็ได้เหรอ
ตกลงนี่มันมังกรอะไรกันแน่เนี่ยมังกรไฟเปล่า
มังกร Nether ไงล่ะ
โอ้โหเมเทอร์ก็ต้องมีไฟใช่ไหม
เฮ้ยหรือว่ามันจะเสกลาวาได้ด้วยหรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวใจเย็นกัน
เฮ้ยระวังระวังไว้ก็ดีนะเราไม่มียากันไฟมาด้วยอ่ะเฮ้ยมันจะเข้ามากัดเขาแล้วเฮ้ยมันกัดเขาแล้ว
ดีมากลูกไปเลย
อ๋อพี่เคนมาแชร์ damage หน่อยแล้ว
<laughs> เรื่องอะไรจะไปแชร์ได้ยินอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ
โอ้ ยอ๋อมันกัดเขาใหญ่เลยโอ้โหกัดเจ็บไหมนะเนี่ยเฮ้ยแกแล้วพี่เคนมันบินหนีไปอีกแล้วอ่ะ
<laughs> เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะมี skill ใหม่มาแม่
เฮ้ยต้องยิงรัวๆยิงก่อนยิงก่อน
โอ้โหนั่นไงท่าใหม่เฮ้ยมันพ่นลาวาได้
โหมาเป็นบล็อกเลยอ่ะ
ลาวาเป็นบล็อกเลยดูดิ
เฮ้ยมันพ่นออกไปเป็นน้ำลาวาโหมันยิงสเลดน้ำลาวาออกมา
โอ้ยแค่นี้สิวๆ
โหมันถุยลาวามาใส่เราโหดูดิเอ้ยมันจะหยามกันไปแล้ว
ฆ่าเชื้อเสร็จเลยนะร้อนขนาดนี้นะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันยิงให้ร่วงเลย
ไงเง
นั่นงานร่วงละโอเคตอนนี้เราก็ปรับ Nether Dragon กันแล้วนะไหนดูดิเอ้ยฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
แล้วตอนนี้เราก็ได้พวกมาอีกหนึ่งคนแล้วเย้
เขาบอกว่าถ้าต้องการให้ใช้เมื่อไหร่ก็เรียกตามได้เลยเสมอ
อ่ะมาเดี๋ยวนี้เลยอย่าเพิ่งไป
ตอนนี้ขอไปนอนกันนะวิ่งไปอีกแล้วอ่ะ
ไปซะแล้ว
เดี๋ยวเรียกน้องกลับมาก่อนนะโอเคแล้วก็จะลองเรียกน้องกลับมาดูเนาะ
พี่เคนเอาด้วย
เฮ้ยนั่นไงน้องมาแล้ว
นั่นไงมาแล้วว้าดีจังเลยเนี่ยมาทีละคู่เลย
เฮ้ยพี่เคนขี่เลยเดี๋ยวเราต้องไปเกาะต่อไปกันต่อ
โอ้โหตัวนี้ยังเท่อะพี่เคนชอบชอบมังกรดินเนี่ย
เจ้าตัวเนี้ยมันยิงไฟได้นะแต่ว่าถ้าเราแบบคลิกซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการยิง skill ออกมาได้นะคะแล้วก็ต่อไปเนี่ยเข้าสู่ดินแดนของ dungeon ของมังกรน้ำอะเนาะ
อ้าวอาจีไหนอะไม่เห็นอยู่เลยอะอ้อม
มันอยู่ใต้น้ำ
จริงนี่
ก็มันเป็นมังกรน้ำมันก็ต้องอยู่ใต้น้ำดิ
เอาเฮ้ยงานเข้าแล้ว
โอเคเราจะต้องมียาช่วยเหลือนิดนึงเนาะต้องมียาแบบ water breath นะคะยาหายใจใต้น้ำแล้วก็มี night vision นิดหน่อยเนาะ
เฮ้ยเขาหลับจำศีลอยู่ใต้น้ำก็ไม่ต้องไปเห็นต้องปลุกเขาเลยอะ
มันจำศีลอยู่หรอเอ้ยไปปลุกมันหน่อยดิมันอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวก็ได้จำศีลเป็นเพื่อนเขาหรอก
มันเป็น guardian หรือเปล่าอ่ะลองเข้าไปดูกันมา
ก๊อกก๊อกก๊อกอยู่ไหมครับเออ
เฮ้ยนี่ไงตื่นแล้วตื่นแล้วเอ้ย
มาแล้ว อุ้ยมีหงอนด้วย
เหมือนปลาทะเลน้ำลึกเลยอ่ะดูดิ
จริงด้วยดูดิ เอ้ยแล้วมันมีปีกอ่ะเฮ้ยเอาข้างใต้นี่ไม่เหลือน้ำเลยอ่ะ
เฮ้ยเขานึกว่ามันเป็น guardian นะเนี่ยนึกว่า Elder Guardian เนี่ย
โอ้โอ้โอ้ยมาแล้วโอ้ยมีท่ากัดด้วย
เออมันฉกมันฉกเพราะมันกัดใหญ่เลย
โอ้ยหน้าตาดุจังเลย
เออมันขับมากัดเขาด้วยไอ้ตัวนี้มันมี skill ยิงน้ำได้แน่ๆเลยอ่ะ
เป็นมังกรน้ำก็ต้องใจดีใจดีไอ้ดีพวกเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยมันเสกน้ำได้ด้วย
ไอ้ไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตานะ
น้ำท่วมแล้วอ่ะดีนะ
ไอ้เป็นไรดีกว่าลาวาเยอะ
ถ้าสูงกว่านี้ตายนะเนี่ย
<laughs> ดีกว่าลาวาน่ะโหกลัวอะไรเรามียาหายใจใต้น้ำนะไอ้พี่เคนต้องระดมยิงกันแล้วจังหวะนี้ต้องยิงแล้ว
ดีนะตัวเมื่อกี้ไม่เสกลาวาเยอะขนาดนี้ตัวแย่เลยนะ
เดี๋ยวดู skill ต่อไปของน้องนะพอครึ่งหลอดแล้วเนี่ยน้องจะเปลี่ยน skill นี่ไงน้องยิงน้ำใส่เขาแล้วโอ้โหเป็นกระสุนน้ำ
โอ้ยเป็นบล็อกเป็นบล็อกเลยโอ้โหเจ็บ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 
อืมทำจากปืนฉีดน้ำมาป่ะเนี่ย
<laughs> น้ำกระเซ็นเลยเดียว
<laughs> อุ้ยเย็นจุงเบย
ว้าชื่นฉ่ำจุง
เออสบายจัง
โดนยิงแล้วหายหิวน้ำเลยนะ
อ๋อไม่เจ็บเลยอ่ะเอ้ยน้องยิงเบาจุง
อะไรจะเหยียดหยามขนาดนี้
<laughs> พักเดี๋ยวก็กินหัวให้นี่
เออทางใหม่ทางใหม่อ้อมระวัง
ฮ่ามันปัดเขาตกน้ำโหมันเอาปีกตีเขามันเอาปีกตีพี่เคนนะเห็นเปล่า
โอ้โหอะไรน่ะ โอ้ยน้ำกระเซ็นเลยอ๋อ
อ๋อปีกตบเอาปีกตบ
ยังไม่สงกรานต์ซะหน่อยนะเนี่ย
เอาหูยเอาปีกตบใหญ่เลยเฮ้ยโหมันโหดอะตัวเนี้ยเห็นอย่างเงี้ย
นึกว่าเล่นสงกรานต์หรือไง
ให้มันไส้แล้วหน้าเลยเมื่อกี้เฮ้ยมันเอาปีกตบพี่เคนเนี่ย
มันบอกว่าถ้าหยามขนาดนี้ตายซะพวกเอง
ไอ้งั้นต้องรีบจัดแล้วพี่เคนอ่ะปิดกันขายแล้วพี่เคน
ยิงไม่โดน
เฮ้ยล่วงแล้วจะล่วงแล้วอีกนิดเดียว
<laughs> โอ้โอ้โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วพี่เคนล่วงแล้ว
เฮ้ยระวังระวัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เคนมันล่วงแล้ว
อ่าไงเงี้ย
แล้วเราก็สามารถกำจัดเจ้ามังกรน้ำได้แล้วปราบอยู่หมัดเลยนี่เนี่ยตอนนี้มันเป็นพวกของเราแล้วนะแต่ว่าตอนนี้ต้องให้น้องไปนอนพักก่อนนะนะแล้วก็เดี๋ยวเรียกน้องกลับมาอีกรอบกันแล้วกันเนาะ
ไปดีมาดีนะเดี๋ยวเจอกัน
ไปแล้วบินอย่างสวยไปแล้วนะ <laughs> ชวิ่งอ่ะน้องหายไปแล้วพี่เคนอ่ะทางงั้นเราต้องขึ้นข้างบนกันต่อเนาะ
มาเร็วตามมาเลยบุ้ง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 
เราต้องไปสปาวข้างนอกกันดีกว่านะ
ลงมากันทำไมเนี่ย <laughs> ทำไมมังกรน้ำไม่ยอมไปข้างบนนะ
เขาเดาว่าต่อไปต้องมีลาวาแน่เลยต้องมีมังกรลาวาแน่เลยอ่ะนี่ไง
เอาเอาแล้วเสกข้างบนน่ะแล้วมังกรน้ำมันจะหายใจออกไงเนี่ย
Water Dragon เอ้าก็มีความสามารถพิเศษไงมันก็ครึ่งบกครึ่งน้ำไงอย่างนั้นไง
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองมาแล้ว
ไหนดูดิดูใกล้ๆหน่อยดิเออสีสวยดีนะ <laughs> ดูดิตาแดงนะพี่เคน
หน้าตาดุมากเลยเนี่ยอย่างกับพวกอสูรใต้ท้องทะเลลึกเนี่ย
ก็ประมาณนั้นนั่นแหละเอ้ยแต่ของพี่เคนสวยเอ้ยอยากเจอมังกรน้ำแข็งแล้วอ่ะแต่ว่าอืมเราจะไปเกาะข้างๆนี้ก่อนละกันเนาะ
เฮ้ยเกาะอะไรอ่ะอ้อมดูดิมีลายๆอยู่ด้วยอ่ะ
เหมือนเกาะดีเอ็นเลยอ่ะ
อุ้ยอันนี้นี่จะโหดนะเนี่ยดูดิมีสัญลักษณ์บูชายันด้วย
เฮ้ยมันคือเอนดากอน
โอ้โห ตัวยังใหญ่เลย
อ๋อเอนดากอนตัวใหญ่มวกเฮ้ยจัดเลยพี่เคนเปิดแล้วเปิดแล้ว
มันจะมา end game แล้ววะเนี่ย
เฮ้ยบอกกันได้เปรียบอะไรพี่เคน
ยิงเลยยิงเลย
เฮ้ยดูดิทำไมมันแบบว่ามันบินช้าๆหน่วงๆแบบเนี้ย
นี่ตัวใหญ่สุดตั้งแต่เล่นมาเลยนะเนี่ย
เฮ้ยแต่ดูมันเออเฮ้ยมันกัดมันกัด
โอ้ยมันฉกได้ด้วยอ่ะ
มันมีเวทหรือเปล่าอ่ะมันยิงเวทได้หรือเปล่าอ่ะ
ดูแผงคอมันดิเหมือนแผงคองูเห่าเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันชูคออ่ะมันมองไม่เห็นเขาเปล่า
มันรอฉกเราเลย
โอ้ ย มันรอกินหัวเราอยู่เอ้ามันเสก Enderman มาตีเราได้
โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บมาจากไหนเนี่ย
อ๋อมันเสก Enderman ได้
มันไม่มาตีทีเดียวแล้วมันหายไปเลยอ่ะ
ไอ้พี่เคน ใช่ใช่เป็น skill ของมังกรนี่แหละเฮ้ยต้องรีบยิงมาแล้วเอามันไรเวท
เฮ้ยมีวงแหวนเวทด้วยโอ้โห
เอ้ย
เดี๋ยว
เอ้ยยังโหดอ่ะ
โหดเกินไหมเนี่ย
เอ้ยเฮ้ยมันยิงมันยิง
นี่มังกรหรืออะไรเนี่ยโอ้โอ้ตายแล้ว
อุ้ย ยิงมาเป็นลูก Ender เลยอ่ะ
งานเข้าแล้วอ้อมเดี๋ยวอีแป๊บ
ไม่เป็นไรพี่เคนมันหันหลังแล้ว
อุ้ยมันแรงเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ยแรงดิโอ้โหมันเป็นเวท The End น่ะไม่แรงได้ไงอ่ะ
โอ้ยมาแล้วมาแล้วจะ Enderman ว่าหน่อยแน่
ไม่เป็นไรนะ Enderman มันหายไปแล้วกลับมาอีกแล้วเอ้ยพี่เคนครึ่งหลอดแล้วจังหวะนี้ล่ะรีบยิงเลย
อีกนิดเดียว
นี่จัดไปดอกที่หนึ่งสองสามสี่ไม่ยั้งมันถึกหน้าดูเลยดูดิเลือดไม่ค่อยจะลดเลยอ่ะเฮ้ยมันอ้าปากแล้ว
โอ้ ย ท่าใหม่แล้วท่าใหม่แล้วเฮ้ยพ้นไม่โดนหรอก <laughs> พ้นไม่โดนนะดิ
เฮ้ยมันพ่นแสงเลเซอร์ใส่พี่เคนเหรอ
เฮ้ยมันติดพุงเห็นว่ามันพ้นไม่ถึง <laughs> ดื้อดื้อ
เฮ้ยพี่เคนอย่าหลบดิแน่จริงอย่าหลบเด้
หลบใต้พุงมานะแต่จริงก็ยิงให้โดนเด้
ฟันเลยฟันเลยฟันเลย
นี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยตีเล็บขบเลย
เฮ้ยมันจะตายแล้วพี่เคน
ที่เหลือเป็นความหวังของหมู่บ้านละอ้าวอดทนไว้
เอ้ยโอเคเลยพี่เคนใช้ได้เลยเราจะยิงแล้วนะนี่ ล่วงแล้ว
You might just have what it
เชโย
หน้า ทิ่มไปแล้ว
takes to save Rhoftila.
เรียบร้อยไปหนึ่งตัว
อันนี้เราก็จัดการกับเจ้า End Dragon เรียบร้อยนะ
I'm impressed, human. I truly am.
มาครึ่งทางแล้วตอนนี้
You will always have my aid should you ever need it.
ดีเนี่ยว่ามันฮิวเลือดไม่ได้ถ้าฮิวเลือดได้ นี่ก็ไม่ต้องเล่นกันแล้ว
<laughs>
เพราะมันค่อนข้างจะโหดอยู่นะ
น่าจะตุยนะเราอ่ะ
ให้น้องไปพักอีกแล้วชวิ่งน้องหายไปอีกแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวต้องเรียกน้องดูเนาะเออต้องการมังกร End Dragon ดูดีมายังวิ่งมาสองตัว
โอ้โหตัวยังใหญ่เลยอ้อมดูดิเทียบกับตัวก่อนน่ะโอ้โหคนละไซส์เลย
โอ้ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะโอ้โหนี่เขาขี่บนหัวมันเหรอเนี่ยเฮ้ยสรุปว่าต้องขี่หัวมันพี่เคน
ยังเท่อะ
เพราะมันตัวใหญ่เกินไป
ถ้าไม่ขี่หัวมันคงจะบังมิดเลยนะ
ตัวนี้เราสามารถสั่งให้มันยิงเวทได้นะคะแต่ว่ายังไม่สั่งแล้วกันเนาะ
<laughs> เฮ้ย ท่าไม่ค่อยดีแล้วอ้อมไอ้เกาะข้างๆนั่นน่ะ
เอาเก็บไว้ใช้ตอนท้ายๆ
เห็นว่าน่ะหน้าตาเหมือนเกาะลาวาเลยดูดิมังกรไฟเปล่า
เฮ้ยมันคือมังกรลาวาปะ
โอ้โหงานช้างนะอ้อมดูดิลาวา
A dragon slayer.
เฮ้ย
เต็มเลย
Been a while since I've seen one of you around.
ไม่ใช่มัน คือไฟ dragon มังกรไฟ
เฮ้ยลาวาเก๋ป่ะลองดิ
I've bested many of your kind before.
เมื่อกี้มันเป็น Nether Dragon อ่ะเฮ้ยจมลาวา
I doubt you'll be any different.
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเททำไมเดี๋ยว
เฮ้
Can you handle the heat?
ยเอ้ยมันเสียเปรียบว่ะพี่เคนอยู่แถวเนี้ยทำไงอ่ะ
หลบตรงไหนเนี่ย
เรายืนอยู่ตรงนี้เราเสียเปรียบนะเราไม่มียากันไฟอ่ะ
เฮ้ยแต่ถ้าเราไม่ลงลาวาสักอย่างมันคงทำอะไรเราไม่ได้หรอกมั้ง
เอ้ยมันต้องมี skill ยิงลาวาได้ดิ
มันก็แค่มังกรไฟแล้วน่ะ
โอ้มันต้องยิงไฟได้อยู่แล้วแหละ
ยิงเข้าไปยิงเข้าไปจะครึ่งหลอดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
เห็นหน้าก็บอกยี่ห้อแล้ว
เออเออเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยฝนกรดโอ้โอ้มันเป็นฝนไฟ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันเสกฝนไฟได้ฝนลาวา
โอ้โห ตายแล้วมีด้วยเหรอฝนลาวาเนี่ยเกิดมาเพิ่งเคยได้ยิน
เฮ้ยฝนลาวาฝนลาวา
ตุยแล้วโอ้โหจะตายแล้ว
ร้อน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 อุ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
มีที่ไหนให้หลบเนี่ย
ยากันไฟก็ไม่ได้เอามา
โอ้โหดูมันพ่นใหญ่เลยโอ้โหโอ้โหแย่แล้วแย่แล้วเดี๋ยวนายเดี๋ยวขอโทษอีแป๊บเดียว
โอ้ยตายตายตายในงานนี้ เฮ้ยมันพ่นไฟใส่โอ้โห
เมื่อกี้เราไม่ใช่พูดไม่ดีใส่นายนะคนนู้นพูดไม่ดี
อ๋อจมลาวา
นั่นแหละจมไปซะ
อ๋ออย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
<laughs> ไม่ต้องขึ้นมาแล้วนะอ้อม
ไม่เอายังไม่อยากไปเริ่มต้นใหม่ไม่เอาพี่เคน
โอ้ยมันจะลงจอดแล้วดูดิมันจะมีท่าอะไรกันเนี่ย
<laughs> เฮ้ยมันจะลงที่ไหนอ่ะ
ลงบนหัวอ้อมนั่นแหละ
เฮ้ยมันจะลงตรงไหนอะตรงนู้นหรอบินไปหาพี่เคนไม่ใช่หรอ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้โหพื้นลาวา
ตายแล้วมันเปลี่ยนพื้นเป็นแมกมาได้อะอ้อม
เฮ้ยมันเสกพื้นลาวาได้ ใช่มันมีความสามารถเปลี่ยนพื้นเป็นแมกมาได้
เฮ้ย มันพ่นพายุไฟด้วยโอ้โหพร้อมกันเลย
อ๋อ พ่นไฟซ้ำอีกต่างหาก
ว้า
เฮ้ยมันจะโหดไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวทำไมมันโหดกว่าเมื่อกี้คนละขุมเลยเนี่ย
เฮ้ย มังกรไฟน่าจะโหดที่สุดหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โอ้ตายแล้วตายแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวประมาทไม่ได้แล้ว
ปกติไม่ควรจะโหดขนาดนี้ป่ะเนี่ย
ไม่งั้นตุยก่อนแน่เลย
โอ้อ้อมพายุไฟมาโอ้โหเป็นสึนามิเลย
<laughs> โอ้มันยิงเป็นสายเลยอ๋อ
โอ้โหเดี๋ยวจะหลบไงอ่ะว้า
อ๋อโอ้ยทำไงดีก่อนจะแตกปะเนี่ย
โดนกันทั่วหน้าเลย
อ๋อมันมาอีกแล้วเอ้ยไม่ได้ชั้นกันไฟโอ้แย่แล้วแย่แล้ว
อีกนิดเดียวอ้าวอดทนไว้มันจะตายแล้ว
อ๋อจะจมลาวา
ไม่มันก็เราต้องตายก่อนแล้ว
เอาแล้วมันจะตายก่อนปะเนี่ย
หน้าเด
<laughs> เฮ้ยมันจะตายแล้วพี่เคน
นิดเดียวยิงเลยยิงเลย
ฮันน่าใจร่มๆไว้มันจะตายแล้วโอ้ยพื้นแบกมาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ยืนเลยอ่ะ
คือมันหลบไม่ได้พี่เคนเราต้องแบบหนีไปเรื่อยๆอ่ะ
ถ้ายืนนานจะตายได้เนี่ย
เฮ้ยนี่ละดอกสุดท้ายแล้ว
อ๋ออ๋อโอ้ยทำไมโหดจุง
สลบไปแล้วพี่เคนโอเคแล้วล่ะ
ไม่ต้องตื่นมาแล้วนะ
<laughs> เฮ้ยน้องสวยอยู่นะน้องตื่นแล้ว
หลับไปเลยหลับไปยาวๆเลย
เฮ้ยเจ้ามังกรไฟเราชอบนายมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราต้องใช้งานบ่อยๆนะโอเคเดี๋ยวบินไปพักก่อนเนาะใช่ไหมน้องหายไปอีกแล้ว
แล้วไม่ต้องรีบกลับมานะ
ลองใช้งานมังกรไฟดูดิ
อาจี
นี่ไงมาแล้วจริงๆด้วย
มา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 แล้ว <laughs> มาไวจุงโอ้โหดูลายมันสิอ้อม
เฮ้ยน้องสวยอ่ะ
อุ้ยลายยังสวยอ่ะ
อ๋อดูดินี่สิมันต้องแบบนี้มันถึงจะเหมือนมังกร
เฮ้ยแต่สู้ของพี่เคนไม่ได้หรอกของพี่เคนมังกรเนเธอร์นะ
อ๋อดูท่าเดินดูดิท่าเดินก็แบบว่าอย่างเท่อะดูดิ
แหมพร้อมจะพ่นไฟมานานแล้ว
<laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งพ่นเดี๋ยวเราต้องไปเกาะอื่นกันต่อนะเราไปเกาะน้ำแข็งกันต่อดีไหม
โอ้โหน้ำแข็งทั้งเกาะจริงๆด้วยแล้วจะไหวอะเนี่ยเราเป็นมังกรไฟนะ
เดาว่ามันต้องเป็นมังกรน้ำแข็งแน่ๆเลยอ่ะเพราะว่าเกาะตรงนั้นเป็นเกาะน้ำแข็งทั้งหมดเลยอ่ะอ๋อดูดิเฮ้ยพี่เคนดูดิลานน้ำแข็ง
ไหนลองดูดิมันจะโหดแค่ไหนกันนะ
เฮ้ยมันเกิดแล้ว
เฮ้ยมาแล้วนั่นไง
ลงเลยลงเลย
โอ้โหยังสวยตัวนี้ดูสิ
เฮ้ยมันยิงน้ำแข็งได้แน่ๆเลยอ่ะ
มังกรน้ำแข็งนี่แหละสวยที่สุด
แต่ว่าตัวเล็กนะน่าจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่าอ่ะ
ดูชิลกว่าเมื่อกี้เยอะเลย
<laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งประมาทพี่เคน
จะครึ่งหลอดแล้วยังไม่ยิงเลยเลย
มันต้องแช่แข็งฟรีซได้แน่เลย
เออเออมาแล้วอ้าวโหแข็งโป๊กเอ้ยเดินไม่ได้เดินไม่ได้
เฮ้ยมันแช่แข็งพี่เคนแล้ว
โอ้โหยิงไงเลยเหรอโอ้หนาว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 
โอ้โหพี่เคนดูดิมันเป็นแช่แข็งพี่เคนไม่หยุดเลยอ่ะ
เดี๋ยวนายใจเย็นก่อนโอ้โหตัวเยี่ยว
เฮ้ยครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วเปลี่ยน skill เปล่า
ยิงอะไรกันรัวขนาดนี้
เอาแล้ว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 โอ้ยพ่นแล้วโอ้ยชาร์จแล้วพ่น
เออมันชาร์จแล้วมันชาร์จแล้ว ว้าโอ้โห มาเป็นพายุหิมะเลยโอ้โห
โอ้โหรอบๆด้วยเขาก็โดน
ตายแล้วโอ้โห
อู้หูติดติดติด
ขาวกระจ่างใสไปทั้งจอ
เฮ้ยถึงกับหนาวเลยอ่ะเฮ้ยมันพ่นมาอีกแล้ว
เฮ้ยแน่จริงก็อย่าพ่นเดมาให้ตีเด
อ๋อติด slow ด้วย
โอ้โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
เฮ้ยแต่ว่ามันจะสลบแล้วพี่เคนตีมันสลบก่อน
เฮ้ยมันจะมากัดพี่เคนอีกแล้วอ่ะโอ้ยท้าไม่ท้าไม่โอ้โห
ให้กัดไปก่อนมันสลบแล้วมันสลบแล้ว
โอ้โอ้ยโอ้ยหนาว
โอเคจัดการมังกรน้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยสลบแล้วล่ะฟื้นมาแล้วนี่ไงเป็นของเราแล้วล่ะพี่เคนให้น้องไว้พักก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเรียกน้องมาใหม่ละกันนะ
บ๊ายบาย
ชวิ่งไปอีกแล้ว
ไปแบบแก๊งล็อกเก็ตเลยนะ
<laughs> ก็เดี๋ยวเรานะคะจะลองเรียกน้องกลับมาอีกรอบแล้วกันเนาะ
มาแล
มาแล้วมาละ
้ว
เฮ้ยสวยดูดิตัวนี้เขาชอบอ่ะ
และแล้วตอนนี้เราก็เป็นมังกรคู่ไฟกับน้ำแข็งโอ้โหอย่างเท่
เฮ้ยยังไม่หมดมันยังมีอีกหลายเกาะให้ไปเนี่ยเขาบอกว่ามันมีเซอร์ไพรส์บอสตัวสุดท้ายนี่นะแต่ว่า
จริงดิ
ต้องปรับมังกรให้ครบทั้งหมดแปดธาตุแปดตัวกันนะ
มีอะไรเซอร์ไพรส์มากกว่านี้อีกอะเนี่ย
ทำไมแล้วในวิกิเขาบอกไว้แบบนั้นน่ะ
เฮ้ยนั่นไงเกาะสุดท้าย
มันคือเกาะอีหยังแหวะ
นั่นดิหน้าตาแปลกจุงเบยดูไม่ออกเลยเนี่ย
น่านี่ดูไม่คุ้นเลยนะเฮ้ย
มังกรหินว่ะ
เนาะมังกรหินเหรอ
เฮ้ยทำไมฝนตกอ่ะตกให้แกะไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่มันคือ Lightning Dragon มังกรสายฟ้า
ว้า งานเข้าแล้วโอ้โหอุ้ยมังกรจีน
เฮ้ยมันคือมังกรสายฟ้า
โอ้โหตัวยาวเฟื้อยเลย
เฮ้ยเหมือนมังกรจีนนั่นแหละ
โอ้ยสวยจุงโอ้ยดูดิ
อ๋อเสกสายฟ้าได้
มันสะบัดสายฟ้ามาจากหางอ่ะ
ก็มังกรจีนเขาก็ชอบแบบเสกสายฟ้าไง
อ๋ออ๋อโอ้ตกใจตกใจ
เขาเรียกแบบสายฟ้าทันสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
เราจะขึ้นสวรรค์
<laughs> อุ้ยดูยิงดิโอ้โหท่าฟาดหางของเขา
สวรรค์ไม่ได้มาทันเรานะเราทันสวรรค์นะ
<laughs> เฮ้ยพี่เคนท่าใหม่ท่าใหม่หูย
เอ้ยมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะมันก็แค่สายฟ้าเปล่า
เสกสายฟ้ารัวๆมาเห็นเหรอ
เอ้ยเริ่มเยอะเริ่มเยอะเอ้ยดูดิโอ้มันผ่าใส่พี่เคนรัวๆเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนว้า
อ่า เฮ้ยพี่เคนระวังตุยนะระวังตุย
เขาจะหลบตรงไหนอะเนี่ย
เฮ้ยเขาก็จะตุยเหมือนกัน
ไม่มีที่ให้หลบเลยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยสแปรแอปเปิลทองไว้เยอะ
โอ้โหมันตามมาติดๆแล้วอะ
เฮ้ยมันตามทุกตัวมันบินเป็นวงกลมมันบินไวเลยตัวเนี้ยตัวนี้มันเคลื่อนไหวเร็วมากๆเลยนะเฮ้ยมันยิงมาอีกแล้วเฮ้ยมันจะตายแล้วพี่เคนเฮ้ยไม่ใช่ตายดิมันจะสลบแล้ว
ดีแล้วไม่ต้องฟื้นนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันจะสลบลงมาแล้ว
ถ้าฟื้นแล้วจะโหดขนาดนี้นะ
เฮ้ยต้องการให้มันฟื้นให้เป็นลูกสมุนแล้วไงนั่นไงน้องสลบแล้ว
landing เรียบร้อย
เฮ้ยสวยดูดิเอ้าฟื้นแล้วเอ้ยดูดิมาพร้อมกับฝนเลยนะเราเนี่ยโอเคเดี๋ยวจะเรียกกลับมาใช้งานนะอันนี้ก็ไปพักก่อนละกัน โอ <laughs> เคเดี๋ยวให้น้องบินไปก่อนนะดูดิ
โอ้ดูสิเขาทำแอนิเมชันสวยๆตัวเนี้ย
ชาวิ่งแล้วหายไปอีกแล้วเหรอ <laughs> พี่แกฝนตกแล้วเข้าแล้วเข้า
โอ้แย่แล้วเปียกหมดแล้ว
เฮ้ย Undead Dragon
เอาเฮ้ยงานเข้าอะไรไม่หมดอีกเหรอ
นี่ไง บอสตัวสุดท้ายเขาบอกว่ามันอยู่ข้างนอกปราสาทอะพี่เคน
โอ้โหงานเข้าไหมล่ะ
เฮ้ยมันอยู่กับกลุ่มโจรนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเรา spawn น้องมาช่วยกันมาเลยมังกรสายฟ้าออกมาช่วยกันหน่อยเร็ว
แล้วของพี่เคนก็เป็นมังกรเนเธอร์เฮ้ยตัวนี้พี่เคนชอบ
ไอ้เจ้าอ้วนตุ๊ดตาเนี่ยนะนี่ดูของเขาสักการพลิ้วพลิ้วนอกจากพลิ้วเนี่ยยังบินเร็วซะด้วยนี่ไงเฮ้ยมาถึงก็มืดเลยเหรอมันเป็น
โอ้ดูสิ อย่างสวย
undead จะดีมันเลยมืดอ่ะ
เฮ้ยมังกรกระดูกนี่นะ
มังกร skeleton เหรอ
โอ้โหตัวใหญ่เอ้ยอ้อมระวัง
เอ้ย
ดูดิพอมืดแล้วพวกคริปปง creeper ซอมบี้มากันใหญ่เลยอ่ะ
ไอ้เล่นพักเล่นพวกเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก็โดนจำหัวหรอกเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาตุยหลังอ่ะเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเหอะ
เฮ้ยมันพ่นพิษได้ด้วย
อ๋อนี่พี่เคนมันคือมังกรพิษ
อ๋อมังกรมันกระดูกมันพ่นพิษได้เหรอเฮ้ยทำไมมันบางจังไง
อืม มันจะมาในยามวิกาลกลางคืนนี่แหละ
เฮ้ยมันจะตายแล้วอ่ะอ้าวเฮ้ยมันมันฮิวเลือดได้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหลอดใหม่หลอดใหม่เฮ้ยมันฟื้นคืนชีพ
อ้าวงานเข้าแล้ว
มันเปลี่ยนร่าง
มันบินหนีไปด้วยอ่ะ
เฮ้ยมันฟื้นคืนชีพเปลี่ยนร่างพี่เคนต้องตามมันไป
ตามไปแล้วโอ้โห
quest ภารกิจของเรายังไม่จบ
ไอ้พวกข้างหลังนี่ก็ตามมาเต็มเลย
ไปแล้วตามภารกิจของเราต่อไปดีกว่า
ไอ้พวกโจรบ้าตามมาทำไมเยอะแยะเนี่ย
เฮ้ยมีพวกปาดหน้าเค้กขวางทางของเราด้วยนี่ไงพี่เคนร่างใหม่เฮ้ยเป็นออกสีเขียวๆหรอเขาบอกให้เราเรียกมังกรออกมาสู้อ่ะเป็นมังกรน้ำหรอ
แต่อย่างนั้นต้องรวมพลัง Power Ranger ลุมมังกรแล้วอ้อม
เฮ้ยมันต้องมังกรไปสู้พี่เคนยกนี้ก็ให้มังกรกับมังกรสู้กันมังกรน้ำเนี่ยเราสามารถสั่งให้มันเนี่ยยิงน้ำได้เนาะ
โอ้ยพ่นรัวๆพ่นรัวๆ
ไปยิงพลังน้ำใส่ undead เลยเฮ้ยมันยิงรัวๆพี่เคนดูดิ
เฮ้ยฝนตกด้วย
เฮ้ยมันเสกฝนตกให้ด้วย
<laughs> โอ้เจ๋งจุง
เอ้าหน้าทิ่มไปแล้วไปยังไปยัง
ตอนนี้แหละอ้อมในเวลาลุมแล้ว
ให้ลุมเลยลุมเลยนะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วเอ้าพี่เคนมันฟื้นคืนชีพเปลี่ยนร่างอีกแล้วอ่ะ
ลุมเลยลุมเลยพี่เคนตามไม่ทันเดียว อ้าวไปซะแล้ว โอ้ไม่
จะจะบอกนะว่าทั้งหมดอ่ะแปดที่ด้วยกันน่ะ
โอ้โหเพราะมีมังกรแปดตัวใช่ไหมเนี่ย
โอ้ไม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไม่พักเลยเหรอเฮ้ยพี่เคน
ตามไปแล้วอ้ามตามไปแล้วแล้วมันล็อกไว้ให้เราเสกมังกรได้แค่ตัวเดียวด้วยเนี่ย
นี่เขาให้เราใช้มังกรดินไปสู้กับมัน
โอ้ยดูดิ skill มังกรนี่ทำไมมันสวยกันน่ะ
นี่เรากำลังใช้มังกรดินอยู่นะ
ไงเงอ
เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้มันลงมานอนสลบแล้วแหละเราต้องรีบฟันมันก่อนนะ
เหยียบปีกกันไม่อ้อมอย่าให้มันบินนะเดี๋ยวมันจะบินแล้วไปแล้ว
เอ้ามันหนีไปอีกแล้วอ่ะให้มันฟื้นคืนชีพไปที่ไหนเนี่ย
สบายอะวันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวสงสารกันบ้างดิหอเห็นใจเขาบ้างดิ
โอ้โหแล้วไปแต่ละที่นะไกลไกล
ตอนนี้ก็ใช้มังกรไฟไปสู้เนาะนี่ไงมังกรไฟยิงไฟเลยให้มันยิงไฟออกมาแล้วพี่เคนหูสวยสวย
โอ้ยดูดิตัวติดไฟแล้ว
เฮ้ยดูดิให้มันยิงออกมาจริงเหรอ
มันจะไหม้แล้วอ้ำยิงเลยยิงเลยยิงเข้าไป
เฮ้ยเหมือนไม่ค่อยสะทกสะท้านเลยอ่ะ
เสียดายนะเศษที่ละตัวไม่งั้นพี่เคนไปช่วยลุมนะ
นั่นน่ะดิมันบังคับใช้แค่หนึ่งตัวเท่านั้น
โอ้โหคงจะมันน่าดูเลย
เอ้าหน้าทิ่มไปอีกแล้ว
มาเลยเจ้ามังกรกระดูกบ้าพี่เคนรออยู่แล้ว
เฮ้ยต้องไปฟันต่อใช่ปะเนี่ยมุกเดิมอีกแล้วเดี๋ยวกันมันยังมีเหลืออีกนะเนี่ยตายตาย
โอ้โหรอบนี้บางบางมาก <laughs> ตีทีเลือดล้มซวบเลย
ไปแล้วไปแล้ว ไอ้เจ้าซอมบี้เฮ้ยอย่าเพิ่งมากวนดิ
โอ้โอ้โอ้ เยอะเกิน
คนยังรีบๆอยู่ให้พี่เคนไปอีกแล้วเดี๋ยวเขาล่วงหน้าไปก่อนนะ
เฮ้ยรอด้วย
นี่มังกรเนเธอร์ต้องใช้มังกรเนเธอร์สู้
ก็หางไปหน่อยดิ ตัวตั้งใหญ่ไม่ยอมให้นั่งไปด้วยอ่ะ
ระวังมันพ่นพิษใส่นะเอาเลยมังกรเนเธอร์พ่นไฟเลยตีปิ้ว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 จิ้วจิ้ว
โอ้ระเบิดตุ้มๆเลย
ไอ้ซึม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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะตาทิมยัง
เฮ้ยอะไรอ่ะมีประตูวาร์ปด้วยเหรอเฮ้ยท่าใหม่
ยังยัง เอ้ามาหน้าทีมแล้วให้พี่เคน warp ลงไปแล้วเหรอ
มันเป็น skill ใหม่ของมังกร Nether ปะเนี่ยดูดิมันเปิดประตูวาร์ปได้ด้วยอ่ะ
อ๋อน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
เฮ้ยนี่มันลูกสมุนเราเหรอโอ้โหอย่างสวย
หรือว่าเป็นพลังของ undead อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวกัน อย่างนี้ยอมไม่ได้ ต้องใช้มังกรลมไปสู้ มาถึงที่ของมังกรลมแล้ว เป่าลมเลย เราสามารถสั่งให้เจ้ามังกรลมเนี่ยพ่นลมออกมาได้นะคะ จะสร้างพายุลมออกมาใส่เจ้า undead เนาะ
โอ้โหพี่เคนไม่อยากโดนท่านั้นเลย <laughs> อะไรมันจะอลังการขนาดนั้นเนี่ย
นี่ต้องเดินท่านี้ท่าไม้ตาย อย่างเงี้ยล่ะ โดนไป นี่จัดมา
หงายเงือบอีกรอบหนึ่ง
เอาหน้าทีมแล้ว
จะครบไปยังเนี่ยขาดตัวเลย
ต้องลองไปฟันที่ตัวมันดูนะ
<laughs> ตีกระบาลมาเลยอ้าวจะฟื้นอะไรบ่อย
มันยังไม่หมดอะดิ มันต้องมีต่ออะดิ
ๆตีเล็บขบมันไว้กันไปแล้ว
นั่นไงเขาว่าแล้ว มันไปแล้วนะ
บอกแล้วให้เหยียบเล็บขบมันจะได้บินไม่ไหวอ่ะ
เอาไปครบแปดตัวนี่แหละ แปดตัวแน่นอน โอเค อันนี้เขาให้ใช้มังกรน้ำแข็งไปสู้นะคะไหนดูดิ ดู skill นี่สวยแค่ไหน
แช่แข็งมาเลยอ้าวทำเป็นไอติมเลย
อ๋อนี่ไงแช่แข็งได้ เอ้ย ดูดิ มันติด slow อู้ยมันพ่นพิษไฟ ต้องระวังเลยเนี่ย เราสามารถเสียทีมันได้ด้วย อ๋อ อยู่ทางนอกที่แบบว่าอยู่ไกลๆเนี่ย มันจะสามารถยิงถึงหรือเปล่าเนี่ย
ดูดิดูสีเจ้ามังกรหิมะแล้วอ่ะอยากจัดงานคริสต์มาสเลยเนี่ย
ไอ้อย่าเพิ่งจัดยังไม่ถึงอีกหลายเดือน
อ้าวเหรอ
เอ้าสลบไปอีกแล้วเฮ้ยเขาไม่เชื่อหรอกว่ามันจะตายไม่ตายง่ายอย่างเนี้ยหนังมันเหนียว
น่าจะว่าสิบเจ็ดปะเนี่ย
ต้องบอกว่ากระดูกมันเหนียว <laughs> เอ้ยเจ้าย้อนเดี๋ยวกันดิ
ไปแล้ว
ไปอีกแล้วเหรอ ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย
โอ้ยอย่างนี้รอบหน้าจับลงกระทะทองแดงเอามาทอดให้กระดูกให้กรอบไปนะ
อ๋อไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอเค ต่อไปก็อันสุดท้ายแล้วแหละใช้มังกรสายฟ้าสู้เอาละไปแล้วจิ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 ้ว
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
ยิงเข้าไปเลยเสกสายฟ้าเข้าไปเฮ้ยเก่งอะตัวนี้ตัวนี้มันเก่งอะดูดิเฮ้ยเราจะได้ undead dragon มาครอบครองหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหดูสิยิงอย่างพริ้วอ่ะ
เฮ้ยบินเร็วเนี่ยนะเขาบอกอ้าวล่วงแล้ว
โอ้รอบนี้ชิวๆเลยตัวนี้อย่างโหด
เฮ้ยพี่เคเราจับ undead ได้แล้ว
เอาเลยเอากับโปเกบอลมา โปเกบอลอยู่ไหน
<laughs> ไม่ใช่จับแบบนั้น
อ้าวเหรอ
เขาเป็นลูกสมุนแล้วล่ะ
นึกว่าจับแล้วพาไปโปเกมอนเซ็นเตอร์นะเอาเฮ้ยไปแล้วอ้าวนับผิดเดี๋ยว
เอ้า ไปอีกแล้วเหรอมันยังมีตัวไหนให้สู้อีกเนี่ย
ยังเหลือมาลองเสกดิ
อ๋อเหลือมังกร End Dragon ต้องใช้มังกร
โอ้ไม
End Dragon เนี่ยไปสู้นะนั่นไงพี่เคนนั่นไงอยู่ตรงนั้น
่ มันลอยที่ปราสาทแล้วอ่ะ
ไรเวทกันยิงเลยเอาคริสตัล Ender ไปกินจัดป้าจัดป้าเอาหลายๆดอกเลยนะ
เฮ้ยนี่ระดับแฮร์รี่พอตเตอร์มาเองปะเนี่ย
เอาเลยจะไปหลายดอกตีน่ะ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 
เอ้ยเดี๋ยวอ้าวเดี๋ยวปราสาทพังใจเย็นก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยดูดิพี่เคนมันสลบไปแล้วอ่ะ
โอ้โหหลับสบายเลย
เฮ้ยมันเป็นของเราหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยเจ้ากระดูกตื่นดีเจ้า undead
เฮ้ยไม่ต้องตื่นแล้วเดี๋ยวมันบินเดี๋ยว <laughs> มันลุกอีกแล้ว
นี่ไงพี่เคนมันรู้อีกแล้วเหรอ
อ๋อมันกลับกลายเป็นคนดีแล้วอ้ำ
เฮ้ยจริงดิ
ตอนนี้เขาเป็นพวกของเราแล้ว
ทำไมหลอดเลือดมันยังอยู่เลยอ่ะเฮ้ยนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวมันบินขึ้นไปแล้วอ๋อมันบอกว่า goodbye มนุษย์ลาก่อนนะมนุษย์ <laughs> เฮ้ยใครบอกให้ลาล่ะเดี๋ยวจะเรียกนายกลับมาต่างหากเล่า
อ่ะเดี๋ยวกัน เรียกทำไม
<laughs> เดี๋ยวเราก็จะเรียก undead นะคะ dragon กลับมาเนาะ
แล้วดูซิโอ้โหลงมาแล้วตัวอย่างสวยอะตัวเนี้ย
นี่ไงน้องกลับมาแล้ว
สมมติว่าเป็นบอสนะเนี่ย
โอ้นี่รู้ป่ะเขาวุ่นวายเพราะนายคนเดียวเนี่ย
น่าดิ <laughs> วิ่งกันรอบเกาะเลยนะ
วิ่งจะทั่วเกาะอยู่แล้วเนี่ยเพราะนายคนเดียวเลยเนี่ย
ไหนลองขี่สิยาฮู
<laughs>
โอ้โหตัวอย่างสวย
เฮ้ยน้องยิงพิษได้พี่เคนสั่งให้น้องยิงพิษดิเดี๋ยวลองยิงดิยิงพิษได้นะ
ดู texture ดิ ยิงใส่อ้อมเลยแฮ่
นี่ไงพ่นพิษได้
ไหนอ้อมอยู่ไหน
อุ้ยยังเจ๋งเลยอ่ะ
มาให้ยิงหน่อยแฮ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละได้แหละได้แหละได้แหละ
เอ้ยอย่าทำไปเล่นไปเดี๋ยวมันจะตุยก่อนเนี่ย
ตายละตายละได้แหละ
เดี๋ยวมันจะมาตุยตอนจบเนี่ย <laughs> เอ้ยดูดิอย่างเท่เลยอ่ะพ่นพิษได้ด้วยอ่ะก็โอเคค่ะวันนี้เราก็สู้กับบอสมังกรไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบมังกรน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่ออยากเล่นเกม
<laughs>
Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย